สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 27 สิงหาคม พศ 2564 สามนอยนะคะ สามนอยพิเศษ ปกติ VIP นี่นะคะ เมื่อวานแตก นอยปกติ แตกเมื่อวาน บนล่างค่ะ ส่วนพิเศษกับ VIP สลับกัน ไม่เข้านะคะ ก่อนอื่นก็มานี่เลย คำเตือน ทำเพื่อเป็นแนวทางเพื่อการบันเทิง เท่านั้นไม่ยุ่งเกี่ยวกับการพนัน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดี ช่องกาญจนาพีชาแนล อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดที่ Google คนชอบหวยนะคะ นี่นะคะ สามนอย คนชอบหวย นี่นะคะ สูตรจากกาญจนา ไม่ได้ลอกเลียนแบบใคร ไม่ได้ก๊อปปี้ใคร จัดขึ้นมาเองล้วนๆ ขอบารมีของปู่พระโพธิสัตว์ แจกจ่ายให้ลูกหลาน รวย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 กันทุกคน นี่นะคะ พระโพธิสัตว์ เกิดมาเพื่อเป็นผู้ให้ ให้กำลังใจกับช่องกาญจนาพีชาแนล คนชอบหวย พระโพธิสัตว์ ให้มาแจกจ่ายทรัพย์ พระโพธิสัตว์นี่หมายถึงคือการให้ ให้ไม่หวังผลตอบแทน นี่นะคะ สามนอย พิเศษปกติ วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดี รวยๆทุกคนนะคะ ค่ะ นี่นะคะ คำเตือน ช่อง กด Google คนชอบหวย อย่าลืมกลับด้วยนะคะ ค่ะ กลับด้วยช่องกาญจนาพีชาแนล สวัสดีค่ะ ทุกคนรวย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  โชคดีค่ะ